เอาตาขึ้น
เมื่อกี้หนูกำลังเลี้ยวอยู่มันเลี้ยวยาก
ถ้าทำไมอันนี้ป่ะโอนทำไมอันนี้ เอากระโปรง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครั
กา
บ สวัสดีครับ เราครอบครัวตุลองพี่น้องสามปอ วันนี้เราไปเที่ยวที่พัทยาใต้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เราไปเจอนี่เราก็เดินลงบันไดนะฮะพี่ปัดเดินนำหน้า นะโอ้พี่ปัดดูมั่นใจมากเนาะ
น้องขอไปเล่นน้ำนะ
เราจะลงไปเล่นน้ำทะเลกันนะครับ เราก็
ยังไม่เล่นนะ
เดินลงจาก บนเนินนะครับ เดินลงไปอย่างช้าๆส่วนไอ้ใครเนี่ย น้องปราบลงไม่ได้ต้องให้พี่เอิญอุ้มใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหส่วนคุณแม่นะฮะตัวใหญ่ใหญ่พอลงไปถึงที่ทะเลแล้วครับ เราก็เดินหาที่กันนะฮะว่าเราจะเล่นตรงไหน เพราะว่าน้ำทะเลโซนนี้มันจะลึกมากใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็ต้องเดินหาดูแล้วก็ที่สำคัญคือ เราก็ต้องไปหาเรือด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เรือพาย นั่นใครเดินเนี่ย
อุ้ย
น้องปราบใช่ไหม
บะ น้องปาบ
น้องปราบน้องปราบรู้สึกยังไงครับไปเล่นน้ำทะเล
น้องมันเล่นน้ำไปเลยมากมันไม่แล้ว
เห็นไหมเราก็เดินกันเพื่อไปหาจุดที่เราจะเล่นน้ำทะเลกันนะแต่ทะเล ทรายฝั่งนี้สะอาดมากใช่ไหมฮะ
สะอาด
โอ้นี่ฮะเดินกันก็และที่สำคัญก็คือ
มันน้ำท่วม
น้ำท่วมเหรอ
น้ำท่วมครับ
เขาเรียกคลื่นน้ำทะเลซัดเข้าฝั่งลูกเห็นไหม เราก็เดินกันไปนี่นะฮะ แต่ทีนี้ปัญหาก็คือว่าจุดตรงนี้ มันไม่มี บริการเรื่องของเรือ นะเราก็เลยจำเป็นจะต้องเดินหาสถานที่ นะครับชายหาดที่เหมาะสมแล้วก็มีเรือเล่นด้วยนะครับ คุณแม่พี่เอิญพี่ปราบ นะครับ แล้วก็พี่ปราบแล้วน้องปราบก็
ก็ไป
นะกำลัง ติดต่อแล้วยังหาเรือไม่ได้อ่ะก็เดินกันต่อนะครับ ก็กลับไประหว่างทางนะฮะ
มันมีเรืออยู่ครับ
มีเรืออยู่ใช่อุ้ยอะไรนั่นเหลืองเหลืองอะไรนะ
อุ้ยจีได้เนี่ย
สีเป็ดใช่ไหมฮะ
จีเป็ด
โอ้ เป็ดเหลืองเป็ดก้ามก้ามนะฮะ โอ้โหพี่ปัดกับพี่ป่าพี่ปัดกับน้องป่าเป็นไงบ้าง
ว่า มันเอาหวานน้องเอามาสองอันด้วย
เอามาสองอันด้วยเลยใช่ไหม
แต่ก็เอาอันนี้ไปปั่น น้องเอาไว้ตีมนะ
โอเค นี่นะฮะพี่ปราบเล่นน้ำสนุกสนานมากเสียดายพี่ปราบไม่ได้พี่ปัดไม่ได้มาพากกับเราเนาะอู้แต่ทะเลสวยมาก ครับท่านผู้ฟังครับตอนนี้ผมอยู่ที่พัทยานะฮะ นะครับบรรยากาศก็พาลูกหลานมาเที่ยว นะครับมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับมารีแลกซ์นะครับดูบรรยากาศนะฮะ โอเคนะครับแหล่งตัวนี้ก็จะเป็นพัทยาใต้นะครับค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมี ผู้คนพลุกพล่านเท่าไหร่ นะครับเป็นค่อนข้างที่จะเป็น เขาเรียกว่า individual <laughs> นะส่วนตัว นะครับบรรยากาศนะครับโอเคนะฮะค่อนข้างที่จะ work work นะฮะ work <laughs> ดูบนนี่ข้างบนเป็นไง มีที่พักด้วยมีโรงแรมด้วยนะฮะอุ้ยเสียดายนะครับพี่ปลัดไม่ได้มาพากย์ด้วยเลยไม่ได้ยินเสียงพี่ปลัดเลย
เดี๋ยว
<laughs>
พี่ติดบาทตอนที่ผมไปเล่นน้ำใช่ไหม ผมใช้ห่วงยางแล้วก็ไม้ไปเอามา
นี่บรรยากาศข้างบนนะมองไปเป็นไงสวยงามไหม โอ้ยน้ำทะเลอะนะครับน้ำทะเลฝั่งนี้ใสมากและที่สำคัญนะครับเราจะมีเรือกันใช่ไหมจะพายเรือกันใช่ไหม
ถ้าเรา พายเรือ
แรกแรกๆนะ ไม่มีเสื้อชูชีพใช่ไหมฮะ โอ้โหคุณพ่อไม่ไหวเลยนะฮะคุณพ่อถึงกับต้องแบบร้องกรี๊ดเลยอ่ะ <laughs> เรียกกลับเข้าหาฝั่งเลยนะฮะไม่งั้นไม่ได้นะฮะเกิดอะไรขึ้นมาแล้วครับ นะแล้วจะช่วยเหลือกันยังไงนะครับน้ำทะเลก็ลึกด้วย นะฮะอ่ะนี่คือบรรยากาศนะครับที่คุณพ่อนั้น นะบรรยายกันครับว่าที่ฝั่งพัทยาใต้นะครับว่าน้ำทะเลนั้น ยังใสสะอาดและก็ที่สำคัญนะฮะข้างบนมี Three Little Mermaid ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ นางเงือก
มีนางเงือกใช่สามนางเงือกมา
มันมีมัก
นี่นะฮะ
นางนักอยู่
ใช่มีนางเงือกอยู่แล้ว
ตรงน้ำ
ครับแล้วพี่ปัดเป็นไงบ้างฮะเห็น
มันตกใจอ่ะ
ตกใจเลยเหรอ
มันมีตรงกลมอยู่
มีวงกลมด้วย โอ้โห
มันจะมาใกล้ๆติดเลย
ผมคิดว่าจะไม่รอ ที่ว่าไปเล่นน้ำทะเล
ทำไมฮะ
มันเล่นไม่ได้ครับ
ฉลาม
มันมีกัน
โอ้มีเงาฉลามด้วย แล้วที่เล่นอยู่เห็นฉลามบ้างไหมฮะ
เห็น
มันเล่น
เห็นฮะ
เป็นเงาแล้วก็มีปีก
เงามีปีกด้วย
มันมีเรืออยู่ครับ
โอ้เดี๋ยวสักครู่นะฮะเราก็จะเห็นนะพวกเรานะครับโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับเรือเห็นไหมเห็นไหม
ฮะ
นี่ไงเรือใช่ไหมฮะ
เรือ
เรือหางยาว
หางยาวที่ไหน <laughs> นี่ไม่ใช่ นี่ไงตรงนี้นะครับที่
เรือพายใหญ่
นี่ พี่พ่อถ่ายรูปวิดีโอเก็บไว้เลยนะครับเนี่ยเขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะเพราะยังไม่มีเสื้อชูชีพเห็นไหมเนี่ยจับพี่ปัดยกขึ้นมาเสื้อชูชีพก็ไม่มีโอ้โห ตายเลยนะครับถ้าจมขึ้นมานี่ครับใครจะช่วยนี่ไง ภาพปรากฏชัดเจนเลยใช่ไหมฮะ
นักดำน้ำ
นี่แหละครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามีเสื้อร่มชูชีพแล้วนะครับพี่ปัดกับน้องปราบก็ได้ร่มชูชีพแล้วใช่ไหมฮะ
มันไม่มี ดูที่ตรงอันอ่ะ
ชูชีพสองอันไงก็คนละอันไง นี่ฮะโอ้โหพายเรือเพลิดเพลินจำเริญใจ นะพี่เอิญก็ไปนะ โอ้นี่พายเรือวนนี้อ่ะ วนอยู่ตรงนั้นแหละไปไหนไม่ไปไหนสักทีพี่ปาดมาช่วยพับผ้าหน่อยแล้ว โอ้โหเนี่ย ดูนี่หนูว่าพายเรือในอ่างวนอยู่นั่นแหละ นะ ไม่ไปไหนเลยนะฮะ โอ้โห นี่คุณพ่อก็เป็นห่วงอยู่อ่ะมา
ไอติม เลยครับ
นี่คุณพ่อก็อยากไปพายเรือบ้างอ่ะ
ก็เป็นไป
นะก็เลยเรียกพี่เอิญมาพี่เอิญมานะครับมาด้วยมาด้วยนะครับเพื่อจะ
อ่ะ
พายเรือให้กับเจ้าลิงจ๋อสองคนนั้นได้นั่งใช่ไหม
ได้ครับ
แล้วรู้สึกยังไงครับได้นั่งเรือพายักมันนั่งรู้สึกยังไงฮะ
มันอุ้ย อย่างไรอ่ะ
เอาเสียงอะไรอ่ะ
อย่างตั้งรถตำรวจแจ้ง
เสียงรถ คนจมน้ำป่ะเนี่ยไม่มีนะ ว้าวเสียงคลื่นนะครับคลื่นมาหรือเปล่าเนี่ยสึนามิจะเกิดขึ้นไหมเสียงอย่างนี้โอ้โหเนี่ยสึนามิอย่างแน่นอนเลยฮะ ว้าว
มันมีไอติมด้วยมาติม มัน
นี่มาแล้วครับ
อันนี้เสียงคนที่ไม่มีชูชีพ
อ๋อไม่มีเสื้อชูชีพใช่ไหมและแล้วพี่เอิญ กับ พี่ปราบน้องปราบพี่ปราบก็มาถึงฝั่งแล้วก็เปลี่ยนให้คุณพ่อนั่งบ้างคอยดูคุณพ่อนั่งนะทุกคนคอยดูนะฮะคอยดูนะคุณพ่อจะนั่งแล้วเป็นไงบ้าง
มันเย็นน่ะน้ำมันสนุกมาก
อ้าวพี่เอิญลงแล้วเปลี่ยนให้คุณพ่อบ้างแล้ว นะคุณพ่อก็จะขึ้นอึ๊บอุ้ยตัวใหญ่มาก
แต่พอดันนั้นก็ได้โดน
ก้นหนัก ขึ้นไหมไหวไหมไหวไหมไหวไหม ไม่ไหว